สวัสดีครับ ผมแพท BoxzaRacing นะครับ วันนี้เราอยู่ในงาน Kawasaki Expo 2025 นะครับผม ก็จัดที่ Impact Speed Park นะครับ ทาง Kawasaki เนี่ยมีเปิดตัวรถใหม่ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศงานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยครับ นี่นะครับคือบรรยากาศภายในงานนะครับของ Kawasaki Expo 2025 นะครับ และภายในงานนะครับมีบูธจัดแสดงสินค้านะถึง 6 บูธเลยนะครับ ส่วน Kawasaki เองเนี่ยนำพวกเสื้อผ้านะครับสินค้าต่างๆของทาง Kawasaki เองนำมาจัดลดราคานะครับ และภายในบูธที่โชว์นะครับนำรถทุก line up มาโชว์กันในงานนี้เลยนะครับ แต่ส่วนไฮไลท์ของงานนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็คือตัว Z900 นะครับคือเป็นโมเดลใหม่เลยแหละ แล้วก็มีตัว Z900 RS นะครับ แล้วก็ Z900 RS SE นะครับ มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ในงานนี้ ก็เดี๋ยวพาไปเจาะลึกนะครับ ถึงตัว Z900 และก็ Z900 RS นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Z900 และ Z900 RS นะครับ 2 รุ่นที่เปิดใหม่นะครับในวันนี้นะ เดี๋ยวผมมาพาเจาะลึกนะครับสำหรับ Z900 ก่อนเนาะ มาว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ และหน้าจอมีอะไรให้เล่นบ้าง หน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแบบที่ 1 นะ ตัวรถเนี่ยมีตั้งค่าหน้าจอนะครับ ได้ทั้ง 2 แบบนะ อันนี้เป็นแบบ 1 นะครับ แล้วก็อันนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นแบบที่ 2 ให้ดูนะ พอเข้ามาตั้งค่าเสร็จเนี่ย เรากดกลับไปนะครับ เนี่ยรูปแบบที่ 2 ก็จะขึ้นมาแล้วอยู่ที่หน้าจอนะครับ โหมดน่าจะมีอยู่ 4 โหมดนะครับ Sport Road นะครับ Rain นะ ก็อันสุดท้าย Rider นะครับผม โหมด Rider เนี่ยมันสามารถปรับ power ได้นะครับ ว่าเป็น full กับ low นะครับผม ส่วนตัว traction control มีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ แล้วก็นะครับ body รถนะครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่า New Kawasaki Z900 เลยก็ว่าได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ชุดสีท้ายไฟท้ายนะครับ เปลี่ยนใหม่หมด รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกน AMU นะที่เพิ่มเข้ามาถึง 6 แกนนะครับ แล้วก็ระบบ Kawasaki Cornering นะครับ Cornering ABS Cornering Traction Control นะครับ Quick Shifter นะครับ แล้วก็ Cruise Control นะอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็นะครับ ตัวเนี้ยมีการวัดองศานะครับสำหรับตัวรถนะ มันจะอยู่ในหน้าจอที่เป็นแบบที่ 2 จะบอกองศาเลี้ยวนะว่าเราเลี้ยวไปองศาที่เท่าไหร่แล้วนะครับ มาส่วนตัวที่ 2 ก็คือ Z900 RS นะครับ ตัวนี้เป็นตัว SE นะครับ เป็น Special Edition เนาะก็คือ Z900 เนี่ย RS เนี่ยมันเหมือนเดิมอยู่แล้วเนาะรูปทรงภายนอก แต่ที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือ Quick Shift นะครับ Up Down มาจากโรงงานเนาะตัว SE นะครับ RS SE จะได้ปั๊มเบรก Brembo นะครับมาจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ตัวโช้ค Öhlins นะครับด้านหลัง นะที่สามารถ ปรับตัวค่า preload ตรงนี้ได้นะครับผม อ้าวลืมบอกส่วนตัวโช้คเนี่ย สามารถปรับ rebound กับ preload ได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ สามารถปรับโช้คหน้าได้เซตค่าโช้คได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ มาดูตัวหน้าจอของ Z900 RS กันบ้างนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นตัวเรือนไมล์ ผสมกับ LCD นะครับ ก็คือตัวความเร็วเนี่ยจะขึ้นเป็นเข็มไมล์นะครับ กับตัวรอบเป็นเข็มไมล์เหมือนกัน ซึ่งมันยังคงความคลาสสิกอยู่นะ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยไฟบอกเกียร์เนี่ยมันจะบอกตรงที่จอตรงกลางตรงนี้นะครับ เจ้า Z900 RS SE นะครับ จะมี traction control นะครับ ให้เปิดและปิดเหมือนกันนะ เหมือนกับเจ้าตัว Z900 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Z900 RS นะครับ มี Cruise Control เหมือนกันนะ เหมือนตัว Z900 ตัวปกติเลยนะครับ เจ้าคันเร่งของ 2 รุ่นนี้นะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะ และนี่นะครับก็คือ New Kawasaki Z900 แล้วก็ Z900 RS SE นะครับ 2026 เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับ จะมีการทดสอบนะในสนาม Impact Speed Park นะครับ ที่อยู่ด้านข้างผมนี้ ด้านหลังผมนี้นะ เดี๋ยว feeling การขับขี่จะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพอ ผม test เสร็จแล้ว จะขึ้นมาบอกนะครับ จะขึ้นมาเล่าให้ฟังเนาะว่าความรู้สึกที่ได้ลองขี่เนี่ยเป็นยังไง หลังจากที่ผมเนาะได้ test เจ้า Z900 นะครับ 2026 มาบอกเลยว่า feeling นี่ดีมากครับ คันเร่งนุ่มนวลเนาะเพราะว่ามันเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้ว ถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ยที่ผมเคยทดสอบมาเนี่ยคือบอกได้เลยว่า feel มันต่างกัน feel ในการเร่งอะไรพวกนี้มันต่างกันนะครับรวมถึงตัวระบบต่างๆ Quick Shift นะครับนุ่มทั้ง up ทั้ง down เลยนะครับคือความรู้สึกว่าแบบกดไปรู้สึกนะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบนุ่มแล้วก็การพลิกรถนะครับซ้ายขวามันจะมีเขาจะทำโค้งที่แบบโค้งแคบนะครับแล้วก็โค้งกว้างเนาะแล้วจะมีตัว เขาเรียกว่าไงเหมือน slalom นิดนึงนะครับซ้ายขวาคือใส่คันเร่งมาเนี่ยแล้วก็เบรกเนาะแล้วก็พับเข้าไปเลยคือรู้สึกเลยว่ารถนิ่งนะครับคุมอยู่มันสามารถพลิกซ้ายพลิกขวาได้แบบคือมันรู้สึกว่า รถเบานะครับ คือรถคันนี้น้ำหนักถ้าจำไม่ผิดแล้ว200 210 นิดๆมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่คือเวลาขี่อ่ะมันรู้สึกว่าแบบเบามากนะครับ feeling คือโอเค องศาเลี้ยวอะไรพวกนี้คือมันสามารถทำได้แบบเต็มที่รู้สึกเหมือนแบบรถสปอร์ตคันหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าทั้งภายในเครื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยก็คือเขาให้มาเต็มอยู่แล้ว ส่วนตัวราคานะครับอยู่ที่ 349,000 บาท โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับเจ้า Z900 RS กันนะครับผม นี่เนาะอีกคันหนึ่งที่ได้ทดสอบไปนะครับก็คือ Z900 RS นะครับทรงมันคลาสสิกอยู่แล้วอะเนาะไม่ต้องพูดถึงเลยว่า มันจะขี่สบายขนาดไหนนะครับคือถ้าจะเอาไปเทียบกับตัว Z900 ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่สามารถเทียบกันได้เนาะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือรูปทรงเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วตัวเครื่องเดียวกันแต่ว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะไม่เยอะเท่าตัว Z900 นะครับตัวที่ผมทดสอบไปก็คือตัว Z900 RS SE เนาะตัวนี้เนาะก็คือมันจะมีเนี่ยตัวปั๊ม Brembo เนาะข้างหน้าแล้วก็ตัวโช้ค Öhlins ข้างหลังนะครับคือ feeling มันรู้สึกว่าขี่ดีขี่สบายนะครับตัวคันเร่งเนียนเหมือนกับเจ้า Z900 นะครับส่วน Quick Shift เหมือนกันเลยเนียนนุ่มเหมือนกันนะครับคือด้วยรูปลักษณ์อะเนาะมันถ้าขี่มันสบายมันไม่เมื่อย feel อารมณ์ที่แบบขี่เรื่อยๆเนิบๆชิลๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ราคาของเจ้า Z900 RS ทั้ง2คันนี้นะครับตัว Z900 RS ธรรมดานะครับอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับส่วนตัวเจ้า Z900 RS SE นะครับอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับใครชอบก็อย่าลืมไปจับจองกันนะครับตาม dealer ทั่วประเทศเนาะก็ส่วนวันนี้นะครับมันจะมีกิจกรรมตอนเย็นเนาะมีคอนเสิร์ตปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันสำหรับวันนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ทางช่อง BoxzaRacing ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ